สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พามาดูที่นะคะที่ดินแบ่งขายราคาถูกนะคะอำเภอห้วยกระเจานะคะ จากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะเป็นถนนในโครงการนะคะ กว้าง 6 เมตรค่ะ ทางด้านขวามือนะคะจะเป็นแปลงเงินสดค่ะนะคะ ขวามือตอนนี้จะเหลือเงินสดแปลงเงินสดอยู่ 4 แปลงนะคะทางด้านซ้ายมือแปลงแรกจะเป็นแปลงเงินสดนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแปลงเงินผ่อนค่ะนะคะนี่เป็นบรรยากาศโดยรวมของที่นะคะลูกค้า ท้องฟ้าสีสดใสลมเย็นพัดสบายนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ที่ดินแล้วก็ดินดีมากเหมาะสำหรับการทำการเกษตรนะคะ ปลูกต้นไม้บ้านสวนนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ด้านหลังที่ตรงนี้จะเป็นต้นตาล อายุแบบโอ้โหหลายปีเลยนะ ต้นตาลแก่มากนะคะ ด้านหลังจะมีแบบเพื่อนบ้านทำการเกษตรอยู่นะคะ นี่เลยมาถึงแปลงตรงนี้นี่แปลงนี้นะคะ จะมีคนจองแล้วนะคะสำหรับ3แปลงหลังนี้จะมีคนจองแล้วนะคะ ลูกค้านี่เลย อันนี้จะเป็นถนนในโครงการอีกเส้นหนึ่งเนาะกว้าง 6 เมตรเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เงินสดทั้งเงินสดและเงินผ่อนยังมีว่างอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ หรือจะเข้ามาดูที่จริงก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับเงินสดก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่วนลดนะคะ ยังไงติดต่อเข้ามานะคะ